สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัตุกูทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องสาวกึ่มใจสว่างเลยพี่น้องมื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างกับพามาอัปเดตบ้านน้องอ้อมเนาะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เนาะหลายอย่างเลยที่ พ่อเพิ่นฝากเงินมาให้พ่อหักเพิ่นฝากเงินมาให้บ่ว่าจะเป็น หลายอย่างพี่น้องเพิ่นก็ดูแล support น้องอ้อมตลอดมาแล้วก็สาวกึ่มนำเนาะแล้วก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่ให้เฮาเข้ามาดูแลน้องอ้อมอุปถัมภ์ค้ำชูสาวกึ่มถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็บ่มี เอฟ ซี ทุกคนสาวกึ่มก็คือสิไปต่อบ่ได้เนาะขอขอบใจทุกภาคส่วนเด้อที่มาติดตามรับชมสาวกึ่มตลอดมาและสาวกึ่มจะพาไปหาน้องอ้อมไปเบิ่งกันเลยจ้าเห็นสั่งเขามาแล้วมื้อนี้ สงสัยจะดำเนินการต่อหลายอย่างเลยเนาะแล้วก็ สาวกึ่มกะขอบใจเนาะ ที่ว่า บ่ว่าจะเป็นทางมือว่านี่ทาง เอฟ ซี ทางไต้หวันไอ้หักเพิ่นกระดาหักหลายก็ฝากเงินให้สาวกึ่มมา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ ขอบใจสาวกึ่มกะจะ แล้วแต่เพิ่นเพิ่นบอกว่าแล้วแต่สาวกึ่มเนาะจะเติมน้ำมันรถหรือจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ก็ขอขอบใจอ้ายหลายๆเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออ้ายเด้อกะเดี๋ยวสาวกึ่มจะพาไปเบิ่งน้องอ้อมเลยไปเบิ่งไปเฮือนไปอัปเดตเฮือนน้องอ้อมเลยไปกันเลยจ้ะทุกคน โอ้สร้างเขามาก่อแล้วพี่น้อง สร้างเขามาก่อแล้วมาก่อขึ้นแล้ว ตึงทางหน้าประตูหน้าบ้านก่อขึ้นแล้วจ้าดีใจกับน้องออมเด้จะได้บ้านแล้ว ไม่ต้องเมื่อยแล้วบ่ต้องเมื่อยแล้วเพียงเรามีคนมาเฮ็ดมาก่อขึ้น เป็นกะมีแต่นั่งเบิ่งเนาะแล้วก็เฮ็ดงานเบาๆไปส่วนอื่นเนาะ สบายดีน้องอ้อม เป็นยังอยู่
ยืนบนฉากอีกแล้ว
ยืนบันสร้างโอ้ เมื่อเนี่ยไปเฮ็ดเองแล้วมีสร้างมาเฮ็ดให้เนาะ ฮักอาบน้ำแล้วบ่นี่
หาสะหัว
ตาหัว
โดย
กินข้าวเช้าแล้วบ่บ่นี่
กินแล้ว
กินกับหยัง
ต้มอือ
ฮะ
ต้มอือ
ต้มเอื้อง
โดย
ไปหามาบ่เลือบ
น้องอ่ำไปก้าน
กาดอยู่ไสน่ะ
แล้วก็ ไปซื้อพ่อ <laughs> คุณ
กาดอยู่ไส เจ้าก็ไปบ่
บ่ได้ไปโคมผู้เดียว
โอ้เพิ่นไปกับแม่น้องอ้ำนะ
ไปผู้เดียว
อ๋อคือเก่งแท้
แล้วเพิ่นไปพ้อหมู่อยู่ บนจับอึ่งพู้นแหละ
อืมน้องอ้ำเก่งอันนี้เนาะ
ไปกับบ่คือแนวใส่ไป หอบสิพกเสือมา
ได้พอแกงอยู่บ่
ได้ประมาณหาหกตัวนี่แหละ
อืมฝนตกแห้งเนาะแถวนี้เนาะ
โดย
น้ำจนอ่างพี่น้องผม
ว่านนี่เต็มกว่านี้น้ำค่ะ
อืมเมื่อวานนี้สักกลุ่มบริมามือหนึ่งเพราะว่า เอ่อไปทางคนอื่นที่ภารกิจก็เลยบริมาเนี่ยเนาะมาบ่ทันมัน ว่าสิมาหาเจ้าอยู่บ้านนี่ก็ฝนตกเนี่ยก็กลับมาบ่ทันเนี่ยก็เลยบริมาครับ
น้ำจะล้นแห้งเลย
น้ำรถแห้ง
โดย
โอ้มื้อนี้ซื้อเกี๊ยวพันมาอยู่ป่ะ ใส่กับบมันมันหัวอะไรกับแท่งนะอืมพอมันสิพอดีว่าซื้อมาอยู่ ซื้อเกี๊ยวพันแล้วก็ซื้อเกี๊ยวแล้วก็ซื้อ ตั้งคอหักไปเนี่ยซื้อเสือกมาเห็ดเปียกให้น้องอ้อมแน่ ซื้อทั้งอีกก็หลายแนวซื้อไม้กวาดให้น้องอ้อมไม้กวาดกั้นกั้น กั้นเนี่ยก็กั้นมะพร้าว เอาไปกวาดเฮือนเนาะบริเวณข้างเฮือนมันจะสบายแล้วก็ โซลาร์เซลล์ลุงไฟก็ฝากมาแล้วแต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้เอามาเพราะว่าฝนตก ย่านเฮ็ดบ่ได้เนี่ยประกอบบ่ได้เนี่ยเพราะว่าถ้าฝนลงมาก็สิเนี่ย
โดย
โซลาร์เซลล์สองดวงมันใหญ่สูงมา เอามาอ่านส่องสว่างเวลาไปห้องน้ำนะมันจะสบายเวลา กลางคืนคือสิมืดแล้วแถวนี้เนาะออมเนาะ
โดย
บุญไฟเนาะ
โดย
สร้างฮักกะมาบ่
เพิ่นมาแต่เช้าพู้นแหล้ว
ฮักเขามาเมื่อนี้เนาะ
โดย
โอ้ว่านี่เพิ่นก็บ่ได้มาแม่นบ่
บ่ได้มา
โอ้ กำลังสิเตรียมสิเฮ็ดก็ออกมายืนแย่งเพื่อนไปพี่น้อง ดีใจเลยเนาะ บ่ได้เฮ็ดเองเลยเนาะมีแต่คนมาเฮ็ดให้เนาะ
โดย
ที่เขากับซั่วอึ่งบ่หรือต้มอึ่ง
ต้ม
ต้มอึ่ง
โดย
อืมพี่น้อง อืมเตรียมเตรียมเตรียมสร้างไว้แล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
อืมสิตั้งวงกบ
ที่ตังกบบ่มัน
โดย
สบายแล้วบ่ต้องเมื่อยเนาะไม่มีเอาไปเอามาหาหามาเองบ่ต้องออกไปหามาเองบ่
โดย
ป้าพี่น้องสร้างหามาเองได้ไหมเรียบร้อยแม่ค่ำมาสบายเนาะ ถ้าต้องเฮ็ดเองกับแม่กับเขาแห้งแล้ว ล้างให้นะเจ้าเพื่อสิแล้วเพื่อสิจังเนาะ
โดย
เป็นเสียงออกไปไปเอาเกี๊ยวมาอันนี้มา มาพัน มาพันแพ็ค กำลังรีเก็บ พอหักเพิ่นบอกว่าให้ส่วนที่ดินขึ้นมาฝนตกเนาะ ให้น้องอ้อมส่วนที่ดินขึ้นกองขึ้นกองขึ้นอย่างแบบบ่ให้มันไหลไปทางอื่นนะ คือสิบ่ได้สวดก็เริ่มเฮ็ดเลย
โดย
เจ้าน้องอ้อม
โดย
ที่เพิ่นบอกก็คือว่าน้องอ้อมชวนขึ้นไว้ว่า แต่มันไหลนะเออมันไหลออกมา คือสิบ่ได้สวดดอกก็เริ่มเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นเริ่มก่อเริ่มสร้างฝาเพิ่นใส่ เริ่มใส่แห่ใส่ทรายอยู่เรื่อยๆ โอ้สั่งเลยก็ถูกขอบเนาะ พอหักกันบอกเวลาสั่งแล้วเพิ่นสิอันก่อถูกขอบได้เพิ่นก็ถูกเลยพี่น้องถูกได้ถูกขอบ ถูกขอบมันเกิดหยังสั่งลุยเกิดให้มันแน่นๆบ่
เพื่อให้มันติดดีเลย
อืม
มันบ่จับเสาเด้
เพราะว่าเสานี่มันเป็นเสามันเลย
โดยโดยโดย
ปูนมันบ่จับ
ขอบเดียวโอ้ลืมลืม
อืม แม่น้องอ้อมสิว่าน้องอ้อมไปเสียน้องอ้อม ร่วมกับแม่เพิ่นเนาะ โอเคผม <coughs> เอาแล้ว
สบายด
มีหียัง
<laughs>
สบายดียัง
ฮ่า
อ่าสบายดี โอ้ช่างเฮ็ดเฮือนแล้วบาดนี้ โอ้
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวค่อย
โทรหาแม่หักน้องอ้อมทีเพิ่นจะบ่หักสายเดี๋ยวเพิ่นโทรกลับเนาะเพิ่นจะว่าน้องอ้อม
เดี๋ยวพา มาเบิ่งช่างเพิ่นโอ
แม่หักมันนั่น้ เพิ่นยังบ่หักสายน้องอ้อมเลย
แล้วเลยบ่บาดนี้ สบายดีเนาะแล้วเลยบ่ชะอันงานทางนอก
เออแล้วแหละ
โอ้เพิ่นเก็บงานแล้วแล้วเพิ่นมาต่อนี่เลยบาด เข้าไปได้บาดเนาะ
กูแล้วเดี๋ยว
โอเค น้องอ้อมถามสั่งอยู่บ่ลูกมื้อแต่มื้อเพิ่นก่อแล้วนี่เรื่อง
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เด้อ
เออ
บ่เกินเดือนดอก
บ่ฮอดเดือนเนาะ
มันก็ โดย
โอ้ พักแล้วเนาะนี่น้องอ้อมสบายบ่เด่นเมื่อได้สิพักกันเฮ็ดนาตกกาซั่น
เพิ่นสิมาไทยให้มื้อนี้แหละจ้างเพิ่น
จ้างเพิ่นบ่
โดย
เท่าใด
บ่ฮู้ไทยตัวนี้สิตกกา
ใช้ตัวใด
ไทยตัวนี้
ตัวนี้บ่
โดย
ดำเบิดบ่แถวนี้น่ะ
โดยที่เฮ็ดตะกร้าตัวนี้น่ะ
โอ้ อืม โอ้หากเจ้าบอกเขามีเขามีเวลาน่ะก็เจ้าเก็บเอาก้อนบล็อกข้างเฮือนอย่างเงี้ยตัวมันบ่ได้แตกมารวมกันไว้ได้อลูกเด้อ
โดย
เอามารวมกันเพื่อเพิ่นสิมาก่อเนาะคือว่าคือว่าเพิ่นอยากสิเก็บมาก่อมันหยังไงพี่น้องเอ้ย คือสิไว้
เก็บแล้วเมื่อวาน
เก็บแล้วบ่นี่โอ้เดี๋ยวเพิ่นเก็บไปเด้อพอหักเลย
โดย
น้องเอาเพิ่นเก็บก้อนบล็อกมารวมกันไว้เลยเด้อนี่เด้
เมื่อวานนี้เก็บเบิดมื้อเลย
อืมเก็บก้อนบล็อกค่ะบ่
โดย
ดีดีเนาะก็คือบ่ได้มากับเพิ่นเก็บก้อนบล็อกมาเรียงไว้เนาะคือว่า
ก่อนแล้ว
มันตัวได้แตกตัวได้บ่แตกเฮาก็เอาไว้ใส่ต่อเนาะมันก็สิบ่แตกบ่เสียหายถ้าเฮาเก็บมาเนี่ย
เลยเนาะ นั่งเบิ่งละก็ ผ่าแต่
มีแต่สิอ้วนก็อ้วนขึ้นแล้วบาดนี้ก็บ่อ้วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮ็ดหน้าต่อเนาะน้องอ้อมเฮ็ดหน้าต่อบ่
โดย
เนี่ยเป็นเลย
เพิ่นสิจ้างเพิ่นมาไทยให้มื้อนี้แหละ
โอเคแม่ฮักเพิ่นโทรมาเดี๋ยวสิให้ว่ากับแม่ฮักเพิ่น โด โดย สบายดีเจ้าว่าน้ำโดยว่าน้ำอ้อมเด้อ
มาละ โอ เค
ต่อรถลูก
สบายดี
แม่หักมันโทรมา
จำแม่ได้บ่
จำได้
เออ กินข้าวละ
กินแล้ว
โอเค เอ่อกินกับย่างมื้อนี้น่ะ
ต้ม
แม่หักเพิ่นโทรมาทางอเมริกาเนาะพี่น้อง
โดย
ให้เพิ่นลมกัน
อึ้งแม่นกบน่ะอึ้งอึ้งแม่นกบ
โดย
อึ้งแม่นกบ
อึ้งแม่นกบโอเค อ่า แม่โทรมาห้าเนาะคือฮอต
โดย
อ่า อ่าคันคันคันแม่บ่ฮักแม่บ่โทรหาน่ะ บ่ฮักแม่บ่โทรมาหาแล้วก็แม่ก็บ่อ่าเตือนเนาะบ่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 สอนเนาะ อันนี้แม่สอนเพราะว่าแม่ฮักโอเค
โดย โดยนำกัน โดย
เข้าใจบ่แม่เว้าอ่ะภาษาลาว
เข้าใจ
กับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มเด้อสอนเอา
โดย
อันนั้นนะแม่บอกแม่บอกเจ้าครั้งหนึ่งมันมันน่ะให้ให้เว้าให้เว้าโดยให้เว้าเขาน้อยมันน่ะ
โดย
โอเค คันคันมันไพ่คันยูทูบเบอร์มาห้าลูกเนาะ คันเพิ่นว่าคือทอดบ่โอ้ฮานอยก็คือฮานอยก็คือทอดฮานอยก็ขอบใจละลายมาเยี่ยมมายามฮานอย ให้ชอบจะ
โดย
โดยให้น้องอ้อมว่าน้ำแม่หักเพิ่นเนาะเดี๋ยวสกึมสิพาเลาะเบิ่งเฮือนน้องอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นมีเวลาลมกันเป็นส่วนตัวกับแม่หักเพิ่นเนาะ เช่พี่น้องป้อเพิ่น มาเฮ็ดเช้าแล้วก็ลุยงานต่อเลยได้สร้างพาเลาะมันก่อน <laughs> ฝนตกกะคือสิแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้เดิน เดินนี่แบบ เดินนี่แบบว่าไอ้ แจบเลยแสดงว่าฝนนี่แห้งขนาดแถวนี้พี่น้อง อ่าเบิ่งผู้ สร้างลุยก็เริ่มเฮ็ดเวียกเริ่มอ่าเข้ามาดำเนินการเนาะพี่เนาะ หลายๆคนถามว่าเป็นหยังซอกกึ่มสร้างคือบ่จ้างสร้างมาเลยสร้างจ้างแล้วจ้าแล้วก็ เพราะว่าเฮารอสร้างเนาะพี่น้องรอสร้างไปอ่าเคลียร์งานเก่าเพิ่นเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดอยู่นี่โดยตรงบัดนี้ก็มีเวลาให้อยู่นี่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็เฮ็ดอันอ่า ทางนี้เลย หาก็สิเข้ามามื้อนี้บ่สั่งลุย อืม อันนี้เป็นบล็อกเนาะบล็อกที่น้องอ้อมเก็บเข้ามาไว้บล็อกอยู่ข้างเฮือนเพิ่น ตัวมันอ่าเศษเหลือแหละพี่น้อง เก็บเข้ามาไว้ให้มันอยู่ในมันจังอ่าบ่แตกบ่หยังเนาะถึกฝนถึกหยังพี่น้อง เฮ็ดกับน้องบ่สั่งลุยจะเฮ็ดกับน้องเจ้าบ่
แม่น
อืมมื้อนี้สิตั้งวงกบก่อนบ่อ้าย
โดยโดยจะตั้งวงกบของเรื่อง
อืม ฝนตกแห้งเนาะแถวนี้เนาะไอ้ลุยเนาะ
แห้งอยู่ได
แถวบ้านเฮาตกแรงว่านี่หักบ่สิบ่ซ้ำทางนี้ปานใด
อืมแห้งฝนมันนี่แห้งว่ะ
ทางนี้ ทางนี้ตกดุหรือทางนี้นี่
แม่น
ทางนั้นรถยังบ่ได้วานฮอดก้า
อืม
เจ้าบ่ได้พากันเฮ็ดนาบ่
เฮ็ดคือกันเลยเฮ็ด
อืมจ้างคนแล้วเนาะเจ้ากันเนาะ
มันบ่ทันก็จ้างคนนำแหละอันนี้ก็จ้างคนไปไถให้หน้าก็ได้
อืม โดย
เจ้าของบ่มีเวลา
แม่นแหละค่าเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
น้องชายจะบอกก่อน
โดย
โอ้เฮ็ดกับน้องชายเพิ่นเนาะพี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้องพาเบิ่งอัปเดตเบิ่งสร้างกำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านดำเนินการเฮือนน้องอ้อมอ้อมก็สบายแล้วผู้ลางคนคอมเมนต์มาว่าโอ้จ้างสร้างมาซอยน้องอ้อมแน่ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีพาเพิ่นเอ่อเฮ็ดเนาะผู้ใหญ่ใจดีซอยเรือเพิ่นมาเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยสกุมว่าผิดผู้ใหญ่ซอยเรือมาเนาะหลายภาคส่วนผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนก็ขอขอบใจหลายๆที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ให้น้องอ้อมเดี๋ยวนี้เฮือนมีซานเนาะพี่น้องเนาะน้องอ้อมเด็กกตัญญูเนาะเด็กน้องอ้อมเป็นคนที่ว่าเฮ็ดเวียกน้องก็อายุแต่เพียงแต่สิบสามปีเนาะพี่น้องแต่ออกโรงเรียนมาซอยแม่เฮ็ดตัดอ้อยเนาะพี่น้องตัดอ้อยขอโทษด้วยของสกึมมันแบบปรับบ่ได้เนาะน้องอ้อมก็เป็นคนเด็กกตัญญูเนาะพี่น้องเราก็ออกโรงเรียนมาแต่สิบสามปีเลยพี่น้องมาสิแม่ซอยแม่ตัดอ้อยเรียกน้องพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากได้เฮือนเนาะแล้วก็มีตอนนี้ก็มีหลายๆภาคส่วนที่ว่าซอยมาเฮือนก็จนประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยจนแบบจากที่ตั้งเสาเทคานแล้วก็จนมาเฮ็ดเฮือนเป็นหลังเนาะพี่น้องเนาะและถ้าเกิดว่าสร้างบอกว่าถ้าเฮ็ดแล้วนี่ทั้งสร้างเข้ามานี่สาบก่อโบกติดตั้งวงกบให้เป็นก็คิดไป สามหมื่นห้าพัน เนาะพี่น้องถ้าแล้วเบิดนี่ประมาณสร้างเพิ่นบอกก็คือมื้อนั้นว่าอยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮือนก็สิแล้วแล้วก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกภาคส่วนที่ฮักน้องอ้อมเนาะที่ฮักน้องอ้อมฮักครอบครัวน้องอ้อมและให้เฮาได้เป็นสะพานบุญบ่ว่าสุขหรือทุกข์มีทั้งหัวเราะรอยยิ้มน้ำตาออกมาซ้ำซีรีส์ว่าซั่นซะซ้ำซ้ำซีรีส์เกาหลีพุ่นละชีวิตน้องอ้อมนี่บ่ธรรมดาจนกระทั่งเซากึมเข้ามากะฮักเพิ่นเนาะเพราะเพิ่นมีความอ่ากตัญญูรู้คุณมีความแบบสงสารเป็นเป็นอัตสงสารแล้วก็ฮักเพิ่นคือครอบครัวแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เพิ่นสบายดีน้องอ้ำมาแต่ไสลูก โดยแล้วก็ไปสากแบตบ่ คือไปกั้นอึ่งเมื่อคืนนี่ ได้ให้สาวกึ่มอยู่บ่ อ้าวอะไรเจ้านี่เนาะนี่กับแบบว่าขอบใจเพิ่นทุกภาคส่วนที่เพิ่นให้เฮามาเป็นสะพานบุญ ขอบใจยูทูบเบอร์ทุกช่องที่เขามาถ่ายคลิปน้องอ้อมจนน้องอ้อมมีทุกมื้อนี้ อ่าเฮาก็อยากให้ทุกคนเนาะเข้ามา มีส่วนร่วมเพื่อให้น้องอ้อมนั่นมีเฮือน อย่างสมบูรณ์เนาะให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีซอยเพิ่นให้ถึงฝั่งฝัน ถ้ามีแต่เฮาผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้เฮาต้องอาศัยหลายๆคนเข้ามาช่วยเหลือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีแต่แฮงเซากึมก็คือสิบ่ได้เนาะ ย้อนแฮงของพี่น้องทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่เฮาเป็นสะพานบุญถึงมาฮอดจุดนี้ก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน ที่ให้เฮาเป็นอ่าสะพานบุญแล้วก็ได้ ทำบุญได้หัวช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันกับน้องอ้อมกับครอบครัวน้องอ้อมเนาะที่ฮักเพิ่นถ้าบ่มีพี่น้อง บ่มี เอฟ ซี ฮัก บ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มี เอฟ ซี ที่ว่าให้ความเมตตาช่วยเหลือสงสารน้องอ้อมก็คือสิบ่มาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะเด็กเพิ่นก็ ว่านี่เฮาบ่มาเพิ่นก็พากันเมียน เมียนเฮือนให้สะอาดงามตาพี่น้องเอ้ยก็ ประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นก็อยู่กับแม่เพิ่น เรากลุ่มกลับมาเยี่ยมยามแล้วก็มาบอกสอนมาดูแลตลอด นี่ก็เป็นบริเวณ ดีใจกับน้องอ้อมที่มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาช่วยเหลือสามหมื่นหาเฮ็ดเฮือนแต่เฮือนก็ยังขาดเรืออยู่เด้อพี่น้องบัวจะเป็นดานกะโล ค่าสร้างติดกะโลเพดานค่าค่าเพดานเนาะ หลายๆแนวที่ยังขาดอยู่ก็เชิญขอเชิญพี่น้องทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนเนาะที่จะเฮายังยินดีต้อนรับ ใครอยากช่วยเหลือน้องอ้อมก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสาวกึมใจสว่างได้เลยที่เฮาจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องป้าโท สบายดีน้องออน อืมแต่เพิ่นครัวใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเพิ่นครัว เพิ่นเฮ็ดครัวใหม่พี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง อืมประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สาวกึมกะสิไปลมได้ได้ยังมากิน สบายดีป้าลุงก่อนได้ยังมากิน ได้ยังมากิน ที่เขามาติดตามชมสาวกึม สนับสนุนอุปถัมภ์คำสู่สาวกึมเนาะถ้าบ่มีพี่น้องทุกคนสาวกึมก็คือสิบ่มีมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบขอบใจขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกภาคส่วน เอฟ ซี เบิดทุกทุกคนเด้อ โอเคสาวกึมเสียงน้องออมเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกภาคส่วนที่สนับสนุนออมตลอดมาเด้อน้องออมขอบใจไปในลูก
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เขามาช่วยข้าน้อยในมื้อนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุ
ขอบใจน้องออมเนาะให้น้องออมลงกับมาติดต่อ กับสาวกึมกับคลิปนี้สาวกึมกับสิฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเนี่ยเพื่อเฮาจะบ่เพื่อเฮาจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนแล้วก็ไปถ่ายคลิปใหม่ๆอีกเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนน้องอ้อมเสร็จสมบูรณ์แล้วเฮาก็สิได้ไปเขตอื่นต่อแหละพี่น้องเอ้ยก็ฝากนะพี่น้องไว้เด้อคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องสาวกึมสิได้จบคลิปไปก่อนสาวกึมสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี